ได้ข่าวว่าขายดีทุกอย่างเลยพอเป็นโลโก้ของแอม พีรวัศ
ขอบคุณครับ ก็ มีพี่ๆแม่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็ตั้งใจมาอุดหนุนแหละ แล้วก็อยากเจอ แล้วก็เนี่ยครั้งแรกด้วยที่ผมได้มาที่แถวบางแค ซึ่ง ช่วงตอนเป็นข่าวสักประมาณหกเดือนที่แล้ว มีแต่คนถามว่าเมื่อไหร่จะมาบางแคครับ เพิ่งมาครับ
มาแล้ว
มาแล้วครับ
เขาเรียกร้อง
ตามคำเรียกร้องครับ ก็ก็ได้มาสักครั้งหนึ่ง แล้วก็ โดยปกติแล้วเดี๋ยวนี้ผมก็จะวิ่งขายตามต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ ก็ออกไปตามหัวเมืองใหญ่ๆตลอดครับ
ธุรกิจเป็นไงบ้างคะหมายถึงว่าในแง่ของคนรู้จักเพราะก่อนหน้านี้ขนมปังแบบพี่แอมมันน่าจะเข้าถึงคนได้ไม่ค่อย
ยากใช่ แต่ว่าวันนี้คนเข้าใจละ คนคนคนทราบแล้วว่าผมขายอะไร แล้วก็ผมก็สื่อสารมาตลอดว่าเราขายขนมปังสุขภาพ แล้วคนที่ทานเนี่ยก็ก็เลือกกลุ่มโดยเฉพาะเลยก็รักรักษาสุขภาพหรือแบบรักตัวเองอะไรเงี้ยก็จะลองทานเปิดใจแล้วติดใจเขาก็สั่งอยู่เรื่อยๆครับ
ขอโทษค่ะหลายๆคนเขาบอกว่าเหมือนพี่แอมตายแล้วเกิดใหม่จากครั้งที่แล้ว
ครับ โอ้เรื่องเรื่องจริงเรื่องจริง ชีวิตผมมันเหมือนตายมาตลอดแหละก็มันดับเกิดดับเกิดดับเกิดตลอดแต่ว่า ในวันนั้นเนี่ย เอ่อ จะเรียกว่าผมตายไปแล้วก็ได้นะจริงๆแล้วผมตายไปแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้ผมเกิดมาแต่ว่าเกิดมาไม่ได้เป็นดาราแต่เราเกิดมาเป็นพ่อค้าที่แบบ ขายขนมปังแล้วก็เต็มตัวมีอาชีพที่มันเป็นไซด์เวย์ที่มันไม่ได้เกี่ยวกับนักแสดงเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอาชีพจริงๆจังๆครั้งแรกในชีวิตนะผมผมก็ไม่ได้เคยมีอาชีพอะไรที่มันจริงจังขนาดนี้แล้วก็วันนี้เราก็ พยายามพัฒนาสินค้าตัวเองแล้วก็เวลาเราออกมาขาย มันก็ดีใจที่ได้เจอ เอฟ ซี แฟนละครเขาก็จะถามว่า อุ้ยคิดถึงจังเลยมีละครใครก็จะได้เห็นงานที่ผมได้ได้รับงานอยู่ตอนนี้ก็ก็ก็มีอยู่ครับ
มองกลับไปจากวันนี้พอเป็นณตอนนั้นที่มันแย่ที่สุดพี่แอมรู้สึกยังไงกับมันบ้างที่วันนั้นเราลุกขึ้นมาได้
ทุกวันนี้นะอันนี้ผมพูดจริงๆผมขับรถทุกเช้าเลยผมก็จะ พูดกับตัวเองทุกวันนะครับว่า เออวันนี้ วันนี้แบบรอดมาได้นะเก่งนะ ภูมิใจแล้วเราก็จะรู้สึกฟูใจเราก็จะฟูมันเหมือนแบบ ถ้ามันไม่มีใครให้กำลังใจตัวเองก็คือมีเราเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะคุณจะอยู่จุดไหนก็แล้วแต่ วันนั้นคุณอาจจะไม่มีแสงเลยแต่ถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่าวันนี้ปัญหานี้แก้ไม่ได้ ก็ให้ทำใจให้มันสงบไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะแก้ได้เพราะพรุ่งนี้มันก็จะเป็นเริ่มวันใหม่และพอตอนเริ่มวันใหม่เราก็ยังแก้โจทย์เดิมไม่ได้ ก็อย่าไปจมอยู่กับปัญหาครับให้เราคิดหาทางออกไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่อย่าไปจมอยู่กับปัญหานั้นคำว่าคิดหาทางออกของผมก็คือบางทีอะไรที่เราแก้ไม่ได้ก็ลืมมันไปบ้าง อย่าไปอยู่ให้มันแบบมาผูกอยู่ในใจหรือว่าเก็บอยู่ในจิตแล้วมันจะทุกข์อ่ะมันจะทำให้คุณก้าวต่อไปไม่ได้ถ้าคุณลองคิดว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังเจอปัญหาหนักๆก็ให้คิดว่าเออโชคดีเว้ย ยังมีแบบเงินซื้อข้าวยังเล็กๆน้อยๆก็ยังดีเออโชคดีเว้ย เรายังมีน้ำให้อาบมีน้ำให้ดื่ม และยังมีที่ให้นอนแค่นี้มันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆหรือว่าถ้าเราหาความสุขจากตัวเองไม่ได้ก็ลองหันกลับไปเออโชคดีเนาะ วันนี้คุณพ่อคุณแม่เรายังอยู่โชคดีจังเลยน้องชายหรือพี่ชายหรือพี่สาวของเรายังอยู่ยังคอยให้กำลังใจเราถ้าเราหากำลังใจให้กับตัวเองไม่ได้นะครับที่ที่ตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่ะเศรษฐกิจของเรามันก็ไม่ค่อยได้ดีมากแต่ว่าทุกคนก็พยายามประคองให้เราผ่านช่วงที่มันวิกฤตที่สุดไป แต่ผมเชื่อว่าทุกคนก็มีการจัดการความรู้สึกของตัวเองได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เราผ่านโควิดมาวันนี้เราเจอวิกฤตเศรษฐกิจต่อมา และหลังจากนี้มันก็จะผ่านไป มันจะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แหละครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องมีสติแล้วก็อย่าไปเตลิดกับสิ่งที่มันกำลังจะเข้ามา ก็ถ้าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละครับแต่เกิดไปปุ๊บแล้วเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ผมเชื่อว่าตอนนี้ก็มีหลายคนหลายอาชีพก็ออกมาทำงานออกมาค้าขายออกมาหารายได้พิเศษทำคอนเทนต์คือหลายอย่างตอนนี้ก็มีหลายอาชีพเด็กๆบางคนก็อาจจะเทรดหุ้นเทรดทองเทรดบิตคอยอะไรก็แบบมันมีอาชีพเยอะไปหมดแต่อยู่ที่ว่าคุณน่ะจะจัดการกับตัวเองได้ไหม สิ่งที่ยากที่สุดคือก้าวแรก และยากกว่าก้าวแรกก็คือก้าวต่อไป มันจะมีอยู่แค่สองสองอย่างก็คือคนจะยินดีกับเราก็คือยินดีด้วยนะเปิดกิจการ กลับไปยินดีกับเราอีกทีนึงก็คือเฮ้ยสำเร็จแล้วเหรอเออขายดีดีใจด้วยนะ แต่มันไม่มีใครเห็นว่าก่อนจะเริ่มเราทำอะไรหรือว่าในระหว่างทางก่อนจะสำเร็จเราทำอะไรมาบ้าง เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับผมผมเชื่อว่าทุกคนแบบ ท้อคิดมากเจอเรื่องหนักๆให้คิดไว้ว่ามันยังมีวันพรุ่งนี้และยังโชคดีที่เรามีลมหายใจที่สำคัญก็อยากให้ตัวเองรักษาสุขภาพไว้ผมเนี่ย หยุดออกกำลังกายไปแบบนานมากแล้วเพราะผมไปจมอยู่กับปัญหาแต่ตอนนี้ผมเริ่มได้กลับมาออกกำลังกายแล้วพอผมรู้ว่า เราต้องตั้งหลักอ่ะเราต้องเอาตัวเองก่อนแล้วตอนนี้พอครอบครัวเริ่มเริ่มเบาละเราก็ค่อยมาได้ใส่ใจตัวเองขึ้นแล้วตอนนี้ผมก็ทำเท่าที่แบบกำลังพอจะทำไหวไม่ได้ทำเวอร์เพราะว่าทำเยอะก็ขาดทุนครับ
มันปรับตัวยากไหมคะเพราะว่าจากจุดที่สูงที่สุดเลยจนวันหนึ่งมันต้องแบบแย่
อืมสำสำหรับตัวผมสำหรับตัวผมจริงๆอะนะผมก็ไม่เคยคิดเลยว่าวันไหนจะสูงมากหรือวันไหนมันจะต่ำที่สุดเอาเป็นว่าผมก็อยู่กับทั้ง คลื่นที่มันเข้ามานะเราก็ไม่รู้หรอกว่าคลื่นมันจะสูงหรือมันจะต่ำแค่ไหนหรือน้ำมันจะลดขนาดไหน ก็พยายามประคองตัวเองทำให้มันอยู่อย่างมีความสุขอ่ะ คือถ้าถามว่าวันนี้ วันนี้ดีกว่าวันนั้นไหมดีกว่าเยอะมากๆครับเพราะวันนั้นผมกำลังอยู่ในกับปัญหาแต่ว่าวันนี้ผมก็อยู่กับปัญหาจนเหมือนเป็นเพื่อนกัน จนจนชินไปซะแล้วว่าอ๋อเรามีเพื่อนคนนี้ชื่อปัญหาแล้วเราก็อยู่กับปัญหาได้ดีขึ้น แล้ววันนี้ก็เลย ปัญหาที่ชื่อว่าที่เพื่อนที่ว่าเป็นปัญหาเนี่ย มันก็ยังอยู่ทุกวันแหละครับไม่มีเรื่องนี้ก็จะมีเรื่องนั้นไม่มีเรื่องนั้นมันก็จะมีเรื่องนี้ ตอนนี้เริ่มเบาคือมันเบาไปหมดเพราะว่าเราไม่เอาความทุกข์ของคนอื่นมามาด้วยเพราะเราแก้ปัญหาตัวเองไม่ได้ไปไปแก้ปัญหาคนอื่นแล้ว
ค่ะอย่างอย่างก่อนหน้านี้พอมันมีคอมเมนต์ว่าแบบเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ดาราตกอับต้องมาขายของมันมันกระทบกระเทือน
ไม่ไม่นะไม่นะครับก็ ดีดีใจด้วยไม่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 โกรธพี่ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวนี้นะผมผมแบบ พอเราตกผลึกผ่านอะไรมาเยอะๆคอมเมนต์นะเป็นเพียงคำพูด อ่านน่ะ ถ้ารู้สึก มันมันก็รู้สึกหรอก แต่ตอนนี้ผมไม่รู้สึกเลย อะไรที่ลบเราไม่รับ แต่ถ้าบอกว่าโหเก่งจังขยันมากเออเงี้ยเราต้องรับไว้ว่าเฮ้ยเออว่ะเราเราทำได้ทำดีและอะไรที่เราทำไม่ดีเราก็ต้องอาจจะมาดูหน่อยว่าเราเป็นดั่งเขาพูดไหม ถ้าเราเป็นเราต้องแก้ไข เราก็ต้องยอมรับมันบ้างนะครับเพราะว่าคำติชมบางทีเราก็จะต้องดูด้วยว่าเอ้ยอันนี้เราเป็นจริงหรือเปล่าแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นไม่ต้องรับไปเลยครับแล้วแล้วแล้วชีวิตก็จะมีความสุข
มองว่าธุรกิจตอน
เอ่อผมเริ่มจากศูนย์นะ หลายคนจะทราบดีและผมก็ไม่ได้ดังขนาด ตัวท็อปของประเทศไทย ผมก็แค่อยู่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ดาราหลายคน มีงานทำไมไม่เก็บเงินเขาเก็บครับเพราะว่าดาราไม่ได้มีงานทุกวัน แล้วเขาก็เอาเงินเก็บของเขามาใช้เนี่ยในช่วงโควิดผมงัดหมดตัวเลย คือคือหมดตัวเพราะว่าผมไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่นผมก็จัดการตัวเอง ผมก็ไม่ได้ไปของานใครทำผมก็ดูแลครอบครัวของผม แต่พอพอมันมาเจอวิกฤตอีกครั้งหนึ่งก็คือเพราะเราดันเอาเรื่องคนอื่นมาคิด แล้วก็ไปช่วยเหลือคนอื่นมันทำให้เราลำบาก แต่วันนี้เราก็เลยรู้แล้วว่าอ๋อเราเอาเงินเก็บไป ละเลงกับคนอื่นซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของเรา มันก็เลยเริ่มมาใหม่แล้ววันนี้ที่บอกว่าตายแล้วเกิดใหม่มันคือเรื่องจริงผมเกิดใหม่แล้วก็เป็นแอมคนใหม่ที่ ที่มีความสุข แล้วก็ไม่เอาเรื่องของคนอื่นมาแก้ปัญหาผมไม่แก้ปัญหาให้คนอื่นแล้ว
ชีวิตส่วนตัวเปลี่ยนไปเลยเรื่องขอโทษกินเที่ยวหรืออะไรต่างๆงาน
ก็ก็ไม่นะเออเปลี่ยน คือคือมันเปลี่ยนอยู่แล้ว ผมก็ยังกินกินเหมือนเดิมผมยังกินดีเหมือนเดิม แต่ว่าแทนที่ผมจะเอาไปเลี้ยงคนนู้นคนนี้ ผมก็เก็บในส่วนที่ผมจะเลี้ยงคนนู้นคนนี้มาไว้อยู่ในครอบครัวตัวเองหรือว่าเราจะเอาในส่วนที่เราเก็บหรือเราใช้อยู่แล้วเราไปไปช่วยคนอื่นผมก็ไม่ช่วยแล้ว คือคือคือผมตัดแค่ตรงช่วยคนอื่นออกชีวิตผมก็ไม่ได้มีปัญหาเลย แล้วแล้วมันก็ดีขึ้นดีดีขึ้น มันเริ่มใหม่อยู่แล้วครับคือคือไม่ต้องกลัวหรอกครับ ผมผมเชื่ออย่างหนึ่งก็คือ สิ่งที่มันหาได้ ทุกวันนั่นก็คือเงิน คุณบอกว่าคุณมีเงินเก็บเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่สำหรับผมถ้ามีเงินเก็บมากๆแล้วไม่มีสุขภาพที่ดี มันไม่มีประโยชน์เพราะไม่รู้จะเราจะอยู่ถึงพรุ่งนี้หรือเปล่า แต่ว่าวันนี้ที่แน่นอนก็คือเราก็หาไปใช้ไป เก็บให้ลูกบ้างก็ต้องมีค่าเทอมนู่นนี่นั่นเก็บไว้แต่ถ้าถามว่าเราโอ้ทำไมไม่มองระยะยาวมาก เรายังไม่รู้เลยครับว่าพรุ่งนี้เรายังมีลมหายใจอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมวันนี้ผมไม่ได้มองไกลผมมองแค่ปัจจุบันเลย อนาคตนี่คือพรุ่งนี้ซึ่งผมไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าเราก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดพรุ่งนี้มันก็น่าจะดีเองแหละ
มองมองธุรกิจ
มองใกล้
มองมองธุรกิจตอนนี้คือไม่ไม่ขยายสาขาหรือ store เลย
ไม่มีเลยครับ
พอละ
เพราะเพราะว่า เพราะว่าวันนี้ของที่เราทำผมเน้นคุณภาพ เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราไปขาย ผมก็ยืนขายเองตั้งแต่สิบโมงถึงสี่ทุ่มทุกวัน แล้วพอเราทำงานกลับไปเสร็จพักผ่อนตื่นมามันก็ไม่มีเรื่องอื่นที่ต้องไปคิดแล้วแล้วไอ้การที่ขยายนั่นหมายถึงว่าเราจะต้อง มีพนักงาน มีเอ่อโรงงานมีอะไรแต่เราไม่ยังไม่ได้มีขนาดนั้นเพราะฉะนั้นค่อยๆโต น้องเคนยังบอกเลยพี่แอมใจเย็นๆนะค่อยๆโต เพราะเคนเขาทำมาก่อนหน้านี้ เท่าไหร่เกือบสิบปีนะ คือคนจะเข้าใจนึกว่าวันนี้เขาสำเร็จอ่ะมันไม่ใช่นะผมเห็นตั้งแต่น้องเคนเริ่มร้านขนมปังที่รังสิตผมยังถามเลยเฮ้ยเออเก่งมากเลยน้อง แล้วเขาก็ทำมาเรื่อยๆจนวันนี้เขามีเคนภูปัง เราก็เปิดแฟรนไชส์ได้แล้วเขาไม่ได้บอกว่าวันนี้ฉันทำมาปุ๊บแล้วมันสำเร็จเลยมันไม่ใช่ความสำเร็จอ่ะ เขาใช้เวลาเป็นสิบปีนะ สิบปีอ่ะผมมั่นใจเลยถ้าถ้าไปย้อนถามเขาได้นะเขาใช้เวลาสิบปี เพราะมันต้องใช้เริ่มเริ่มแล้วก็ไปเรื่อยๆแล้ววันนี้สำเร็จแล้วคนยืนปรบมือบอกโหเก่ง ไม่เขาเริ่มมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วแล้วแต่ผมเพิ่งเริ่มนั่นหมายถึงว่าถ้าเป็นเด็กการทำธุรกิจก็คือผมเพิ่งหัดเดินเอง ครับ
มีหน้าร้านมีหน้าร้านไหม มีหน้าร้านหรือ
มีครับมีเดี๋ยวจะมีจะมีหน้าร้านครับอยู่ที่เอ่อพระรามเก้าซอยสี่สิบเก้าครับ ตอนนี้กำลังทำอยู่ ก็เนี่ยเดี๋ยว น่าจะสักประมาณสองเดือนไม่น่าเกินนี้หรอกเพราะว่าผมอยาก อยากทำให้เสร็จเร็วเพราะว่ายิ่งทำนานก็กิน ค่าไอ้นู่นนี่ไปเรื่อยเราก็พยายามอยากจะทำให้เสร็จเร็วแต่ว่าผมก็ยังออกขายตามบูธอย่างนี้แหละครับก็ยังเป็น direct sale อยู่ยังวิ่งเข้าหาลูกค้าทั่วประเทศครับ
ได้ค่ะยังไงสุดท้ายให้พี่แอมฝากถึงคนที่ท้อน้มากๆเลยไม่รู้จะเริ่มจากจุดไหนเพราะว่าล้มเหมือนกัน
เอาอย่างนี้พี่ เรื่องการเงินผมก็เชื่อว่าการเริ่มธุรกิจต้องใช้เงินเนาะ แต่แต่แต่ถ้าถอยถอยมาอีกสักนิดนึง เราก็คงไม่มีเงินเพราะผมก็เริ่มจากไม่มีเงิน ผมมีญาติมีผู้ใหญ่ ช่วยเหลือผม แต่วันนั้นน่ะเราไม่ได้ไปขอยืมเงินเขา เราให้เขาช่วยทำขนมปังให้เรา แล้วเราก็เอามาขายเราจึงมีเงิน แล้ววันนี้เรามีเงิน เราก็ค่อยๆเอาเงินของเรามาหมุนทำธุรกิจค่อยๆไป พยายามอย่าเป็นหนี้แต่ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันก็ต้องเป็น คือที่มันมันมีหลายมันมีหลายสูตรนะ ในสูตรของการทำธุรกิจบอกว่าเป็นหนี้สิยิ่งรวย แต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ต้องใช้เงินครับเพราะว่าบางทีเราไปซื้อของเราใช้สินสินเชื่อแบบเหมือนเชื่อกันเหมือนแบบผมซื้อวัตถุดิบบ่อยๆเขาบอกเออไม่ไรพี่มีเวลาให้สิบห้าวัน มีเครดิตให้ผมได้ credit term แล้วเป็นเครดิตอย่างนั้นน่ะเราก็ ถ้าเราไม่นอกระบบอ่ะ เครดิตนั้นก็จะไม่พังแล้วเราก็จะยืดไปได้เรื่อยๆจริงๆคือเราจะต้องมีไอเดียของเราที่เราอยากทำก่อน แล้วเราก็เอาไอเดียไปคุยกับพี่ป้านะอาคุณพ่อคุณแม่เราเอาใกล้ตัว แล้วเราก็จะมีเงินเองเพราะว่าเขาก็จะช่วยเราเองแต่ที่สำคัญคือต้องเริ่มจากตัวเองครับอย่าท้อครับ ถ้าเกิดเป็นคนก็ต้องทนอย่างนี้แหละครับยังไงก็จะไปได้แล้วก็อย่าไปจมอยู่กับปัญหาสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ฝากผลงานด้วยครับละคร
ตอนนี้ใช่ไหมครับก็จันทร์อังคารนะครับดวลเพลงดังพลังอาชีพบ่ายโมงยี่สิบห้าครับแล้วก็จันทร์อังคารนะครับตอนสองทุ่มยี่สิบพรหมพยศครับ พุธพฤหัสก็คือเมืองแก้วครับแล้วก็ไม่ซีไรไฟสว่างเข้ามารีรันอีกรอบนึงก็ติดตามได้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่